ยิงได้เลยปะ
ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
เจตายเจตายในบ้านตาย
สวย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 
ไอสัตว์เอ้ยผีตบกูอย่างไม่
ตองตายเหรอ
ตายหนึ่งตายไอชื่อจีนตายชื่อจีนตาย
ใช่ใช่ตัวบนรถยิงผม
ตายหนึ่งสโลดาวตาย
อุ้ยตายตายเออ
บนหลังคาตัวนึงบนหลังคาตัวนึง
ตายตายพี่กับพี่แล้วตายไม่ปลาเปิดนะตายตายตายคอนสักตาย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 ตัวนี้ตัวนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายตายตายชื่อจีนชื่อจีนตายตายตายอายุอายุ
มีคนโดดมีคน
เฮ้ยมีโดดได้มีโดดได้ตายตายดักแมนตาย
สวยสวยสวยเล่นต่อเลย
เยเก้กูดูว่าจอห์นวิกได้
ตาย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
ตายตายโดนนะโดนนะตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงศพพี่ตรงศพพี่มันหาปืนไม่เจอ
พี่บอสพี่บอสเดี๋ยวผมวิ่งไปหาตามผมอยู่
เฮียไหนไม่ได้เรื่องเลยครับ
ตายตายไอ้ศพตาย
ไอ้เชี่ยมันต่อยผมล้มว่ะ
อุ้ยเหี้ย
ลอยโดนไหนโดนไหน
ตาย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 
กระสุนมันมาถึงพอดีไง
คิวผีไม่ขึ้นไอ้เหี้ยผีหลอกเออแสดงว่า
ตายตายตายตัวนัดตายตัวนัดตายตัวมันเลยตาย
เออ
ยิงกำแพงกำแพง
โอเครู้เรื่อง
ตายตายตายไอวิวตายตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูเดินมาคุณกูตายเฉยเลยสัส
ตาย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 
แล้วทำไมคุณนึงไม่ตายวะ
ยิงผมหน่อยยิงผมหน่อย
ตายสองตายสองตายสองแมสมิธกับลูซิเฟอร์
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยมาทำรวดหนามรวดหนามรวดหนามหน่อย
พี่ใคร
ตายสองตายสอง
เป็นบอลหมดยาวเป็นบอลหมดยาว
ตาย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 ตัวนึงตรงรูเลย
ไปที่ไหนพี่วิ่งตามผมมานี่
ตรงนั้นที่คนวิ่งตามเราไป
เอ้ยตายตายตายตัวมันเลยตาย
ยึดปืน
ผมเป๋ดิพี่
ยึดปืนยึดปืน
เดี๋ยวมันมาเติมเดี๋ยวมันมาเติม
ยึดลูกซองไอสัตว์เอามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยมีตัวนี่ไง
สองผม
นี่ตายผมว่าแล้วพี่ผมว่าแล้ว
ลองวิ่งเช็คก่อนฟ้าหน่อยหน้าพี่
เฮ้ยใครเปิดประตูเฮ้ยใครเปิดประตูใครเปิดประตู
มันเปล่า
มัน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 ตาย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 
เอ้าทำไมสโคปมันบั๊กอย่างเงี้ย
วัวลูกซองกินมาด้วยสัตว์
ก็เถื่อนกันเกินไอ้เหี้ยบ้านกูยังไม่ได้ทำกัน
อุ้ยมันยิงฝั่งนี้ด้วย
ตายตายตายกลัวโอ้โหที่ผมตาย เฮ้ยเนี่ย ตายตายตาย
ตายตาย
มันทุบไม้
ทุบทุบมันทุบเอาเลยวะ
เอาเลยพี่
หนึ่งหนึ่งสองสามเปิดเลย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 
ตายตาย
โง่ไปก่อนโง่ไปก่อน
ตาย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 
สวยพี่
พี่โดนว่ะพี่โดนพี่โดน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้ ได้ไหมได้ไหม กูโง่
โอ้ยทำไมกระตุกจังวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เวลา
ไม่พกเลย เอส วี พี
เจอเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงไหนตรงไหน
ไปตายวะข้างหน้าข้างหน้าผม ตายตายสีเขียว
พี่ป๊อปข้างหน้า
ตาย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 สวย
ยังไม่ได้ใส่แม็ก
ปัง
ตายปะ
ตาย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  เฮ้ยหลิวข้างนอก
เอาให้ตาย
ตาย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 
สวยครับ
ไอ้หลิวตรงกูตายตายตายไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายแล้วกู เฮ้ยหลิวตรงมึงข้างหลังมึง
มีตัวเหรอ
ตรงมึงมีตัวนึงเออ อย่าตายตายสี่เจ็ดตาย
ตายเหมือนกันตรงกูตายเหมือนกัน
ตายตายตายสี่เจ็ดตาย
สวยเมื่อกี้พี่ยิงไปสอง
ตรงผมยิงไปอีกหนึ่ง
ตายตายคุยนะตาย
ไอ้บอสอยู่ตรงนั้นอยู่เลยผมอยู่ถักหน้าบอสผมอยู่อยู่อยู่ไม่มีใครกู้หรอก
ตายหนึ่งเทคสไนเปอร์ตาย
กลับมาแล้วจะถึงแล้ว
โดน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 ขาเป๋ขาเป๋
ไม่ใช่นะไม่ใช่
อ๋อนี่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 
พี่ผมเดียวผมเดียว
ไอ้ยตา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 ย
โอเคไป
ใครคนหนึ่งหัวหมีหัวหมีใครหัวหมีใคร
มัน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 
ตายปะ
ตายตายตายซีโกตายซีโก
โอ้ย เดี๋ยวพี่เอาระเบิดไปนะเอาระเบิดไปปาต่อ
ข้างหน้าไม่เห็นเหรอพี่
ตาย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 
อยู่หลังมันอยู่หลังมันดักอยู่เอาระเบิดยัดเลยพี่ตกกลัว
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
ยูโบบูยูโบมือสอง
เดี๋ยวลุงตู่เราลุงตู่ตาย
เปิดประตูแล้ว
ลุงตู่ตายแต่มีคนมีคนมีคน
แต่มีคนนี่ยังกำลังขับเลย
ตรงไหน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 
กลางน้ำเลยกลางน้ำเลยแต่กลางน้ำเลย
ตาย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 
สวย